เชฟอาร์ครับเป็นไงบ้างดีใจไหมครับที่มีโอกาสได้เข้าห้องวัตถุดิบอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ ไม่ไม่ไม่วันนี้มันดีใจนี่เข้าไปหยิบเก็บขนมปังอย่างเดียวเลยครับรอบแรกมันล้นมาแล้วอ่ะ
สิบห้าทีแรกก็ล้นตะกร้าแล้วเชฟแล้วคุณจะเอาผมเข้าไปเพื่อ
อยากจะขอบคุณเชฟจารึกไหมครับ
เก็บความดีไว้ใช้กับตัวเองแล้วกัน
ผมสามารถทำลายเวลาเขาในช่วงแรกได้มันก็เป็นเกมที่ผม วางเอาไว้
ไม่ได้เกิดประโยชน์เลย
ยังไงขอให้โชคดี
ขอบคุณครับ
เหลือเวลาอีกสิบนาที
เหลือเวลาอีกเพียงสิบนาทีครับเชฟ
ไม่เริ่มไม่เป็นก้อนวะ
ปัญหาใหญ่เลยอะเลือดมันไม่เซ็ตตัว นึ่งครึ่งชั่วโมงก็ไม่สุกนึ่งสี่สิบนาทีก็ไม่สุก
ใส่ไข่แม่งเลย
วันนี้พัง พังครับ
เชฟอาเลือดของคุณไม่เซ็ตตัว จะแก้ไขปัญหายังไง
ใส่แป้งใส่ไข่
แล้วมันจะเซ็ตไหมครับ
อันนี้เซ็ตชัวร์
เหลือเวลาไม่เท่าไหร่แล้วนะครับคุณต้องเร่งแล้วนะครับ
ครับครับเร่งอยู่ครับ
เขาวัดดวงแล้วถ้ามันไม่รอดไม่เสิร์ฟซีเรียสนะแต่เหลือบไปมองเวลามันยังพอมีสิทธิ์ลุ้นไงต้องเสี่ยง
เวลาอีกสามสิบวินาที
เหลือเวลาอีกเพียงสามสิบวินาทีครับเชฟ
อยากจะบอกกับจานของผมว่าเฮ้ยเลือดผมใส่ใจไปเยอะแล้วนะคุณต้องเป็นจานที่อร่อยที่สุดวันนี้นะ
เราจะได้เข้ารอบ semi-final เป็นคนแรกของซีซั่นนี้ แน่นอน
เหลือเวลาอีกสิบวินาทีเก้า แปด
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา ยกมือขึ้นครับ
สวัสดีครับ
เชฟอาร์ครับ อธิบายจานนี้ให้เราฟังครับ
อันนี้ผมได้ inspiration มาจากก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับอันนี้มันจะกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวโชคเลือดแต่ว่ามันเป็นโชคคอควายที่แปลว่าโชคดีนะครับเพราะว่ามันเกิดจาก สี่สิบห้านาทีที่ผมได้มา มันก็เลยต้องใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาจนมันออกมาเป็นจานนี้ได้
แต่คุณเข้าห้องวัตถุดิบถึงสองครั้งนะครับ
รอบสองมันไม่ได้อยากไปนะครับเชฟโดนกลั่นแกล้ง
เขาให้โอกาสคุณคุณยังไปว่าเขาอีก
ก็เลยออกมาเป็นตัวก๋วยเตี๋ยวโชคเลือด ซึ่งก็จะมีเลือดอยู่ในทุกองค์ประกอบตั้งแต่เส้นใหญ่เอาเลือดไปขยำกับตะไคร้แล้วก็ใบเตยนำไปนึ่งแล้วยัดไว้ในเส้นใหญ่อีกทีหนึ่งมีตัวเนื้อสดกับตับไก่ทอดและก็ซอสก๋วยเตี๋ยวเรือครับก๋วยเตี๋ยวโชคเลือดหวังว่ามันจะเป็นโชคดี
โชคอันนี้นี่จะให้กับเชฟจารึกด้วยครับ
ของผมมาโชคคอควายเขาน่าจะเป็นโชคกอไก่ เลือดไหลอะเลือดต้องไหลอะวันนี้จารึกอะ
เชฟอาร์ครับ อย่างแรกเลย ผมได้รสชาติของเลือด ไม่ว่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว จะเห็นเลยว่าเป็นเป็นสีเบอร์กันดี้สีออกเลือดหมูนั่นเอง ได้ชูรสชาติวัตถุดิบที่เป็นเลือดไม่มีกลิ่นคาว แสดงว่ารู้จักวิธีการจัดการได้ดี รสชาติ อร่อยมากครับ จานนี้บอกได้เลยว่า perfect มากครับ
เชฟอาร์ครับ เชฟอาร์ได้โชค สามชั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ เอาคำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือมาใช้ แต่ใส่ทุกอย่างเข้าไปในความเป็นเลือดหมูสดได้ทุกองค์ประกอบ การชูวัตถุดิบเลือดหมูสดที่เอาไปขยำกับตะไคร้และใบเตย ไม่มีกลิ่นคาวเลย องค์ประกอบอื่นมันคือองค์ประกอบเสริม แต่องค์ประกอบเสริมที่กินแล้วมันอร่อยในคำเดียว เป็นเลือดหมูสดที่ อร่อยและเข้มข้นมากครับ
จากคอมเมนต์แล้วมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราจะต้องเป็นคนแรกที่ได้เหยียบเข้าไปในรอบ semi-final ของ The Next Iron Chef
Heliconia H Group.